สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวภูไทชาวสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะ สาวภูไทก็จะมาเล่านะคะ สู่กันฟังเนาะ ในหัวข้อเรื่องเลี้ยงวัวมา 1 ปีนะคะ ได้กำไรกี่บาทเนาะสำหรับการเลี้ยงวัวแบบขยายพันธุ์นะคะ การเลี้ยงวัวนะคะในคอกของสาวภูไทนะคะ สำหรับปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่มีการลงทุนนะคะเลี้ยงวัวเนาะ แต่ก่อนนะคะก็เคยเลี้ยงนะคะคุณตาคุณยายเป็นคนเลี้ยงเนาะแต่ว่าก็เลิกอาชีพไปนะคะ เนื่องจากคุณตาเสียนะคะคุณยายเลี้ยงไม่ไหวเนาะทีนี้สาวภูไทก็ ช่วงนั้นไปหาทำงานนะคะ พอทำไปทำมาแล้วมันก็ไม่เหมือนอยู่บ้านเราเนาะ เราทำเกษตรบ้านเรานะคะ อยู่เป็นวิถีชีวิตมาตั้งแต่เนิ่นนานนะคะ ก็เลยพอมีทุนนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 3-4 หมื่นนะคะ ก็ซื้อทีละตัว 2 ตัวนะคะ ซื้อตัวแรกนะคะ ก็คือตัวแม่แดงตัวนี้นะคะ ตัวแม่สาวตัวนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้นะซื้อตั้งแต่เล็กๆนะคะ แล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆทีละตัว 2 ตัวนะคะ แต่ว่าขายออกไปแล้ว 2 ตัวนะคะ ที่เป็นตัวเมีย เพราะว่า หมันนะคะ แล้วก็ขายตัวผู้ออกไปด้วยนะคะ เลี้ยงอ้วนแล้วก็ขายเนาะ แต่สำหรับการเลี้ยงแบบขยายพันธุ์นะคะ ในระยะเวลา 1 ปีของ คอกที่สาวภูไทเลี้ยงนะคะ ก็คือ เพิ่งจะได้ผสมนะคะ ไป 2 ตัวเนาะเรามีอยู่ 2 แม่นะคะ ที่เป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่เราจะเลี้ยงไว้เอาลูกเนาะก็จะมีตัวแดงตัวนี้นะคะ ที่เป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ไปมีตัวแดงตัวนั้นอีก 1 ตัวนะคะสำหรับปีนี้นะคะ การเลี้ยงวัวแบบขยายพันธุ์นะคะสาวภูไทยังไม่มีกำไรนะทุกคน แต่ว่าได้ผสมไปแล้วนะคะ ได้ผสมไปแล้วทั้ง 2 ตัวเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่า เราจะ ผสมแล้วมันจะติดไหมนะคะสำหรับวัวแต่ละตัวเนาะ ถ้าติดนะคะทุกคนแล้วออกมาเป็นแม่ลูกเมียนะคะ เราจะยังไม่มีกำไรที่เป็นตัวเงินนะคะ แต่เราจะเป็นกำไรที่เป็นตัววัวนะคะ ถ้าเรามีลูกเนาะถ้ามันออกลูกออกมาเป็นตัวเมียนะคะ เราจะมีกำไรที่เป็น ตัววัวนะคะ ไม่ใช่ตัวเงินนะคะทุกคน ซึ่งเราผสมแล้วนะคะ ถ้าท้องเนาะก็ต้องเลี้ยงไปอีก 9 เดือนนะคะ ถึงจะได้รู้ว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ พอเราเลี้ยงแล้วนะคะ ทุกคนถ้าสมมติว่าเป็นตัวเมียเนาะก็คือเราก็จะได้กำไรเป็นตัววัว แต่เราจะไม่ขายนะคะ ถ้าเป็นตัวเมียเนาะเราจะเก็บไว้นะคะ เพื่อขยายพันธุ์ต่อนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวผู้นะคะ เราก็ต้องเลี้ยงไปอีก 7-8 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ รวมระยะเวลาก็ขั้นต่ำ3 ปีนะคะ ทุกคนในการเลี้ยงวัวขยายพันธุ์แล้วเราจะเห็นกำไรนะคะ ซึ่งหลายๆท่านหลายคนก็เลิกเลี้ยงนะ เพราะว่า ข้อแรกเนาะวัวถูกนะคะ ข้อ2นะคะหญ้าหายากนะคะ สมัยนี้นะคะ ถ้าเรามีที่ที่มันจำกัดเนาะ ไม่มีที่ปล่อยนะคะ ไม่มีที่ให้วัวเล็มเนาะ เราก็ต้องหาเกี่ยวหญ้านะคะ แต่ฤดูแล้งนะคะ ก็เป็นฤดูปราบเซียนนะคะ ของ หลายๆท่านหลายๆคนนะคะ ที่ไม่มีแปลงหญ้า ไม่มีที่ทางในการปลูกหญ้านะคะ เราก็จะต้องหาซื้อเป็นหัวอาหาร หรือว่าเป็นกากมันนะคะ หรือว่า พวก ต้นข้าวโพดอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นอาหารลดต้นทุนเนาะ ที่ต้นทุนจะต่ำหน่อยนะคะ มาช่วยในตอนนี้เราก็จะมีแต่รายจ่ายก่อนนะคะ ทุกคนในระยะ 1 ปีถึง 3 ปีนะคะ แต่ข้อดีของ คอกเรานะคะ ก็คือ เรามีที่นาเนาะที่เป็นของญาติพี่น้องเราด้วย แล้วก็ของเราด้วยนะคะ ให้ปล่อยนะคะ เล็มก่อนทั้งวันนะคะ ประมาณบ่ายสองเราก็จะ พาวัวเราลงกินน้ำที่ห้วยที่หนองนะคะ อันนี้ก็คือเราจะไม่ได้ซื้อหญ้าแล้วก็ไม่ได้ซื้อน้ำเนาะ พอเรากลับเข้าคอกนะคะ เราก็จะให้กินฟางนะคะ ฟางเราก็ขอจากพี่น้องเรานี่แหละค่ะทุกคน ขอนะคะ แล้วเราก็จ้างรถอัดฟางมาอัดนะคะ เราก็จะมีต้นทุนในฟางแต่ละก้อนก็คือก้อนละ15 บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นรายจ่ายอีกแล้วนะคะ แต่ว่าถือว่าไม่สูงเนาะ เพราะว่าฟาง1ก้อนนะคะ ก็กินได้หลายวันอยู่นะคะ สำหรับคอกเราเนาะ เพราะว่ามันมีน้อยตัวนะคะ มี4ตัวเนาะ พวกรำข้าวนะคะ เรามีเครื่องสีเนาะ แล้วก็สีข้าวเสร็จแล้วก็เอารำ มาไว้ให้วัวเรากินนะคะ สำหรับวัวแม่สาวตัวนี้นะคะ เพิ่งผสมไปเมื่อวานนะคะ ก็ต้องนับไปอีก 20 วันนะคะ ว่าจะผสมติดหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ติดนี่ก็คือเราก็เสียเวลานะคะ ทุกคนค่ะ สรุปแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ ที่คอกของสาวภูไทเนาะ การเลี้ยงวัวขยายพันธุ์นะคะ คือยังไม่เห็นกำไรสักบาท และยังไม่มีกำไรตัววัวสักตัวนะคะ แต่เหตุผลเนาะ ทำไมไม่มีกำไรนะ มีแต่การลงทุนทำไมถึงเลี้ยงนะคะ สาวภูไททำอาชีพเกษตรกรนะคะ เป็นวิถีชีวิตมากกว่านะคะ คือสำหรับคนเราเนาะ มันก็ต้องการรวยทั้งนั้นแหละค่ะทุกคน แต่ว่า สาวภูไทคิดว่า อยู่บ้านเรานะคะ อย่างน้อยเนาะ บ้านก็ไม่ได้เช่า ข้าวก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เราเลี้ยงไป ถึงแม้ว่าอาจจะเห็นผลกำไรช้า หรือว่าได้กำไรน้อยเนาะ แต่เราก็ทำเพื่อที่จะได้เป็นมรดกตกทอด อาจจะไปถึงลูกถึงหลานนะ หรือว่ายามที่เราจำเป็นเนาะ เราไม่มีอ่ะ เราก็ยังคิดถึงนะคะ วัวในคอกของเราสามารถขายเป็นเงินได้นะคะ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องหยิบยืมผู้อื่นเนาะ ให้เดือดร้อนนะทุกคน เลี้ยงไปสัก3ปีนะคะ อาจจะเห็นกำไรนิดหน่อยก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรมาเลยนะคะ ถือซะว่าเป็นเงินสะสมเงินเก็บนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็ใจรักด้วยนะคะ สาวผู้ไทยก็เลี้ยงวัวนะคะกรีดยาง ปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรผสมผสานนะคะ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะคะ ทุกคนแล้วก็ทำนานะคะทำหลายๆอย่าง ด้วยกันนะคะ ไม่ได้ทำแค่เลี้ยงวัวอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเลี้ยงวัวนี่คืออาชีพเสริมนะถือว่าเป็นเงินเก็บของปีนะคะ ปีนี้ก็อันนี้แหละค่ะได้วัวมา 3-4 ตัวนี่ค่ะทุกคนที่เป็นเงินเก็บนะคะ สำหรับท่านใดเนาะที่อยากจะเลี้ยงวัวนะคะ แล้วอยากจะเห็นกำไรไวๆนะคะ อันนี้ สาวผู้ไทยแนะนำให้เป็นเลี้ยงวัวผู้นะคะเลี้ยงอ้วนแล้วขายเนาะเราจะเห็นกำไรไวนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้แบบวัวเต็มคอกนะคะทุกคนเลี้ยงแบบขยายพันธุ์เราต้องใจเย็นๆนะคะ ขั้นต่ำอย่างน้อยต้อง 3-4 ปีขึ้นไปนะคะถึงจะเห็นกำไรเนาะเพราะว่าหลังจากเราผสมก็ต้องรอไปอีก 9 เดือนนะ พอคลอดออกมาแล้วนะคะ เราก็ต้องเลี้ยงไปอีก 7 8 9 เดือนถึง 1 ปีนะคะรวมๆระยะเวลาก็น่าจะ 3 ปีได้นะทุกคน สำหรับท่านใดที่ยังรักอาชีพนี้อยู่นะคะ แสดงว่าเรา หัวอกเดียวกันนะคะ ถึงจะแรงแค่ไหนเนาะ ก็สู้ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนมาแล้วก็ไม่เท่าบ้านเรานะคะ มีเล็กมีน้อยนะคะ เราก็ใช้น้อยไปเนาะทุกคน นะคะ หาเล็กผสมน้อยไปนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ท่านใดที่มีคำแนะนำนะคะ ในการเลี้ยงวัวให้ได้ผลผลิตไวนะคะ ได้ลูก ปีละตัวนะคะ หรือว่าคำแนะนำเลี้ยงวัวยังไงให้วัวอ้วน ก็แนะนำสาวผู้ไทยได้นะคะ สาวผู้ไทยยังเป็นมือใหม่เนาะ เพิ่งจะลงทุน เลี้ยงวัวเองนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว มีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ